สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน โอ้ มีทราย เอาต้นไม้ไปส่งทางไหนเนาะ เฮียสร้าง คือเก่าครับเพื่อนๆ ทุกท่านครับผม นั่งอัดคลิปส่งในระบบก่อนครับเพื่อนๆ ทุกคน ก็พยายามเฮ็ดคลิปประมาณ 15 นาทีนะครับ อาจจะมีเป็นบางคลิปครับ เนื้อหาก็ความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 นาที วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะครับผม กับการทำงาน เขาเรียกว่าเริ่มสัปดาห์ครับพี่น้องเนาะ บางท่านอาจจะหยุดเสาร์อาทิตย์ บางท่านอาจจะหยุดวันอาทิตย์ อันนี้สำหรับเขาเรียกว่าพนักงานเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพนักงานหรือว่าเป็นพนักงานบริษัท หรือว่าหน่วยงานต่างๆ ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ ท่านใดที่มีเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวก็สิบ่ได้ต้องแบบว่าเริ่มใหม่เนาะ คือแบบอยากหยุดมื้อใดก็หยุดได้ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของตัวน้องบ่าวกวาง ชาแนลนี่แหละครับผม เป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานบริษัท มีหน้าที่สร้างยอดขายให้กับบริษัท นั่งเว้ากันแป๊บหนึ่งพี่น้อง บางครั้งก็บ่อยากขี่รถไปพร้อมเว้าไปพร้อมเนาะ ภาพมันสั่นไหมพี่น้อง ภาพมันสั่น ถ้าเป็นคลิปเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นไลฟ์สดนะ ในการขับรถนี่บ่าวกวางจะบ่ค่อย ไม่ทำเลยแหละครับผม การไลฟ์สด แต่ว่าอยู่ทางแพลตฟอร์มบ้านฟ้า บางครั้งก็มีอยู่ครับ แต่ว่าพยายามเอากล้องให้เห็นประมาณนี้นะครับผม มันเห็นใบหน้า บ่ให้ AI เพิ่นจับได้ว่าเรากำลังขับรถอยู่ประมาณนี้ครับผม ไม่ให้แบบ AI มองเห็นในส่วนที่แบบ หมายถึงคือแบบ AI สามารถวิเคราะห์ได้ว่าท่านน่ะไลฟ์สดในขณะที่ไลฟ์สดอยู่ เห็นทั้งใบหน้า เห็นทั้งมือ เห็นหยังประมาณนี้ครับผม แต่ว่านี่คือถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือแบบว่า AI เพิ่นบ่สามารถว่าเฮาขับรถได้พี่น้อง เพราะว่าแบบไป คือบอกง่ายคือมันจะอยู่มันแค่เห็นเพียงใบหน้าครับผม ประมาณนี้ คนขับอาจจะเป็นคนอยู่ฝั่งข้างๆ กันประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ เฮาบ่ได้ เขาเอิ้นว่าไงครับผม ที่ชัดเจนปานใดนะครับ ว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละเพจพร้อมพี่น้องเนาะ แต่ละช่อง แต่ละยุค ว่าในการระหว่างแบบสร้างตัวตนก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดคลิปอะไรเนาะ เราก็อาศัยนี่แหละ ช่วงเวลานี่แหละ ไปทำงาน การเล่าเรื่อง เล่าเรื่องต่างๆ แลกเปลี่ยนประสบการณ์พี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกๆ การรับชมนะครับ วันจันทร์ครับ รู้สึกว่าอากาศจะเริ่มเย็นๆลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสัก 5-6 ทุ่มไปประมาณเที่ยงคืนไปเริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วครับผมเพราะแบบว่าแบบช่วงตื่นมายามมื้อเช้าเนี่ย ตี 3ตี 4อากาศทรงสีหนาวเลยพี่น้องครับทรงหนาวแต่ว่า มันยังบ่ได้เป็นแบบว่าหน้าหนาวแบบ100% มันอยู่ระหว่างแบบปลายฝนเนาะ เป็นอยู่ระหว่างปลายฝน กับต้นหนาวประมาณนี้ครับผม ถามว่าหนาวไหมเริ่มหนาวอุณหภูมิก็ ลดลง เขาเอิ้นว่าแบบเย็น เย็นเย็นขึ้นผมว่าดีเดะ พอดีพอดีแต่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศเย็นสำบายดี นี่เพื่อนๆท่านใดที่เป็นครีเอเตอร์เด้อพี่น้องครับผม เดี๋ยวบ่าวกวางใส่เข็มขัดนิรภัยก่อน เพื่อนท่านใดที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าเนาะ นี่ไมค์ตัวนี้นี่ถือว่ามีความสำคัญนี่พี่น้อง ไมค์ไอ้ กันสั่นเนาะครับผมเราก็ไม่ต้องเอาถ้าแบบเพื่อนท่านใดที่มีกำลัง ทรัพย์กำลังอะไรในการน่ะก็ เล่มประมาณ3แกนเลยพี่น้องจะดี3แกนจะดีที่ของน้องบ่าวกวางใส่คือว่าเป็นแกนเดียวเนาะ เป็นแกนเดียวแกนเดียวหรือ2แกนอย่างเอิ้นกันบ่าวกวางจำบ่ได้ดอกมันจะประมาณนี้ครับผม นี่เวลาเราพับเก็บนี่คือหมุนธรรมดาครับผม นี่ เก็บง่ายครับ ยัดใส่ถุงส่งก็ได้ถุงกางเกงก็ได้ครับผม ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป นี่ปรับประมาณนี้นี่ครับผมล็อกไว้แล้วแต่เราจะชอบ มันเงยหน้าขึ้นเงยหน้าลงก็ปรับได้ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็น อ้าออกเพื่อจับดึงออกเลยครับผม นี่ถ้าสมมติว่าเราจะให้เขาทำงานเนี่ยเรากดตัวนี้คือบ่าวกวางล็อกไปอยู่ครับผม ถ้าเราจะให้ทำงานนะครับผมเราเลือก กดลงมาข้างด้านล่างสุดเลย ปั๊บมันจะฟรีพี่น้องเนี่ยฟรีแต่ว่าเรายังไม่ ได้เปิดให้ระบบเขาทำงานเด้มันฟรี แต่ถ้าเกิดเราอยากเปิดระบบให้ทำงานเราก็เพียงแค่มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้กดแช่ประมาณ3วินะครับผมก็จะเป็นแสงไฟสีไฟเขียวๆขึ้น นะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บเริ่มทำงานแล้วพี่น้อง เริ่มทำงานแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ยังบ่ขึ้นเลยเดี๋ยว ปั๊บขึ้นแล้วพี่น้องทำงานแล้ว นี่ อันนี้คือเป็นลายตั้งนี่ลายตั้งครับผมพี่น้อง ลายตั้ง นี่ลายตั้งถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขาอยู่ในหมายถึงใน แนวนอน เพื่อถ้าเป็นบ้านแดงเราถึงจะเป็นแนวนอนเนาะถ้าเป็นวิดีโอเนาะถ้าไม่ใช่คลิป short ถ้าเป็นคลิป short ก็เป็นแนวตั้ง บ่าวกวางเอามือบิดหน่อยนึงปั๊บ ทิ้งไว้ประมาณ 2 วิ 3 วิแหละครับผม แบบเปลี่ยนตำแหน่งครับผม บัดนี้เครื่องคือจับไว้มันคือแบบหมุนแล้วก็ติดค้างไว้ประมาณแค่ 2 วิ 3 วิ ระบบเขาจะล็อกเอง เขาเหมือนเขาจะ set up เขาเองปั๊บอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ได้แล้วทีนี้ นี่ครับผม เนี่ย นี่ไหมครับ ไปมุมใดเนี่ย เวลาเราเดินถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ภาพมันสิบ่เบลอ ภาพมันสิบ่สั่นเลยพี่น้อง แล้วเราก็จะบ่ปวดมือพร้อม บางครั้งนี่ เราจับมือถือถ่ายอยู่งี้พี่น้องเนาะ นี่ อยู่ลักษณะนี้ไปเรื่อยอย่างเงี้ย บางทีเฮาย่างไปภาพสั่นสั่นสั่นเลยพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ตัวนี้จะดี นี่พี่น้อง ซ่อยได้หลายครับในการถ่ายคลิป นี่ครับ ไปมุมไม่ได้ แต่ว่าเฮาลายตั้งเฮาทรงปวดมันก็เอียงแขนก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เขาจะอยู่คือเก่าไงผม มันจะอยู่ได้ประมาณ พูดง่ายตอนนี้บ่าวกวางชาร์จแบตเตอรี่ไว้ 100% เขาว่าถ้าเกิดว่าจะอยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงครับพี่น้อง ประมาณ 3 ถึง 4 ชั่วโมง ในการถ่ายคลิป ส่วนใหญ่เราจะเป็นพวกคลิปวิดีโอยาวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปวิดีโอยาว จะเหมาะ นี่ครับผม จะช่วยได้เยอะ จั่งบ่เหนื่อย ถ้าเราจะถ่ายคลิปในแนว เขาเรียกว่าคลิปช็อต เฮาก็หมุนอันนี้ไปอย่างที่บ่าวกวางเฮ็ดเบิ่งขั้นต้น แป๊บนึงนะครับ ไล่นี่บ่เลยพี่น้อง ปึ๊บ ได้แล้วครับผม เพราะตัวนี้จะกางปีกออกครับผม นี่ตัวนี้กางปีกยืดออก อันนี้ก็เป็นในแนวตั้งเนาะ นี่ครับผม เนี่ย นี่ ของเล่น <laughs> โดนๆ ใส่เท่านี้พี่น้อง ดับไปก่อน แบตเตอรี่จะหมด นี่ ถ้าเกิดว่าเราอยากปิดเครื่องไว้ เราก็กดแช่ แค่กดแช่ตรงนี้ปุ่มนี้ครับผม นี่มันก็ฟรีแล้ว ธรรมดา นี่บ่าวกวางก็จะล็อกไว้ด้วยครับนี่ ล็อกไว้ บ่ให้เขาหมุน ถ้าเกิดแบตเตอรี่หมด เราไม่อยากใช้ให้เขาเป็นลักษณะเป็นกันสั่นใช้ธรรมดา เซลฟี่ธรรมดา เราก็ปิดไว้เท่านั้น แล้วเราก็ใช้ธรรมดาได้ปกติ แบบนี้ก็ได้ นี่ครับผม พับเก็บง่ายพี่น้อง บ่ต้องไปเอาราคาสูงก็ได้ อย่างบ่าวกวางอะ ถ้าเป็นราคาปกติรุ่นนี้นะ ตอนที่ก่อนบ่าวกวางซื้อนะครับผม ตอนประมาณ โปรปกติราคามัน 899 นะครับผม มันเล่นรายการเหลืออยู่มัน 300 กว่าบาทนี่พี่น้อง 399 ประมาณนี้นะครับ ถ้าบ่าวกวางจำบ่ผิด นี่ครับ ติดรถไว้ครับ เวลาไปเฮ็ดคลิปเป็นหยังมันสิง่าย นี่ทำให้เฮาบ่ปวดมือ ภาพก็บ่เบลอครับผม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ ทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็ 8 นาทีแล้ว ไป บ่าวกวางจะออกจากบ้านนี่พี่น้อง เครื่องก็สิสั่นนิดนึงเพิ่นปัจจุบันนี้ หมายถึงไอ้ภาพ ไอ้คลิปก็จะสั่นหน่อยนึงนะ ว่ามันรถมันเลื่อนของผม มันมีการเคลื่อนไหวสั่นไหวนะครับ มื้อนี้ก็นี่แหละครับ มา เอิ้นว่ามารีวิวประสบการณ์ หลายๆ อย่างนะพี่น้องครับผม บ่จำเป็นต้องเว้าเรื่องเกี่ยวกับกฎกติกา หรือว่าหลังบ้าน หรือว่าสิ่งต่างๆ ครับผม สามารถมาพูดคุยกันได้ บ่าวกวางก็จะมานี่ละ เว้าถึงข้อดีเกี่ยวกับไม้กันสั่นพี่น้อง ถ้าเพื่อนท่านใดที่เป็นครีเอเตอร์นะครับผม ที่เป็นครีเอเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นช่องดำ ช่องเกี่ยวกับการทำ เขาเรียกว่าทำคลิปเนาะครับ ว่าจะเป็นคลิปยาวคลิปสั้นดีหมด บ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดงก็มีไม้กันสั่นไว้ดีพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งเนาะ อุปกรณ์ เขาเรียกว่าแบบ power bank เนาะพี่น้องเนาะ power bank บ่าวกวางอะตกพื้นแตกพี่น้องเอ้ย เป็นเดือนแล้วบ่ได้ซื้อใหม่ ปกติบ่าวกวางยังมีแบตเตอรี่สำรองเลย เป็น power bank เผื่อเวลาเราไปทำคลิปข้างนอกเนี่ย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราใช้งานไปเรื่อยนี่ แบตเตอรี่มันหมดไวเด้พี่น้อง บางทีเราถ่ายคลิปถ่ายหยังเนี่ย จาก 100% นี่ โอ้ย พี่น้อง ถ่ายคลิปถ่ายหยังทุกวัน เราจะถ่ายคลิปเดิน ถ่ายคลิปเดิน ถ่ายคลิปช็อตคลิปสั้น ทั้งภาพนิ่งภาพหยัง กว่าจะได้คลิป กว่าจะได้ภาพ แบตเตอรี่ลดลงบาบๆ เหลือประมาณ 50% ถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ในการถ่ายชาร์จแบตบางทีนะพี่น้องเนาะ มันก็จะแบบว่าบางครั้งแบตเตอรี่หมดเนี่ย บางทีเราก็ต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารเรื่องกับด้วยหน้างานอย่างอื่นบ้าง หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวบ้างประมาณนี้ครับผม เราก็ต้องมี power bank ติดไว้ ถือว่าสำคัญ บ่าวกวางบ่ได้ใช้มาเป็น 3 เดือนแล้ววะ ปกตินี่ต้องติดไว้ตลอดเด้ครับ มันตกพื้นนี่พี่น้อง ตกพื้นนะแตก 20,000 มิลลิแอมป์นี่บ่าวกวางเอาไปใส่ เดี๋ยวรอบนี้บ่าวกวางจะมาจาก 30,000 มิลลิแอมป์พี่น้อง ราคาก็บ่แพงเลยพี่น้อง สั่งซื้อตามนี่แหละ ตามอิหยังล่ะ ลาซาด้า ช้อปปี้ ประมาณนี้แหละครับ คือเกี่ยวกับนี่แหละ สั่งนี่เอาพี่น้อง พยายามเข้าไปเบิ่งหลายๆ บ้าน หลายๆ ช่อง ว่าเขามีการรับประกันอะไรไหม หรือว่าของจริงบ่ มิลลิแอมป์จริงบ่ มิลลิแอมป์แท้บ่ ประมาณนี้แหละครับ ถือว่าสำคัญนี่พี่น้อง สำหรับครีเอเตอร์ หรือว่ายูทูบเบอร์ หรือว่าบ้านฟ้าบ้านแดงอะ ต้องมีไว้สำรอง แล้วก็ใช้สาย ขาตั้งกล้อง ในการทำคลิปนี่ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันเนาะ อุปกรณ์พวกนี้ต้องมีอะ เว้าง่ายครับ ความสูงของขาตั้งกล้องนี่บ่าวกวางสิกำลังเลือกอยู่ครับ แต่ว่ายังบ่ได้เอาดอก ไว้เว้าถึงในอนาคตเนาะ สิเอาแบบว่าให้แข็งแรงจักหน่อยหนึ่ง อันเก่าอะบ่าวกวางก็มาบ่แพงเลย อันเก่าซื้อมามัน 200 กว่าบาทหนึ่งบ่ มันบ่สูงเลยพี่น้อง มันประมาณสูงประมาณแค่เมตรครึ่งนะ เมตรครึ่ง ต่ำโพด บ่าวกวางเดี๋ยวมาจัก เอาจักความสูงประมาณจักเกือบๆ 2 เมตรพอดี เกือบ 2 เมตรนี่ครับ เอาแบบว่าความแข็งแรงพร้อมเนาะ บางทีแบบหาแบบว่ายี่ห้อที่มันหนาๆ หน่อยหนึ่ง หนาๆ แบบว่าเผื่อเวลาเราเอาไปวางเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังจั่งซี้ เวลากันลม ถ้าเกิดว่าบางหลายเนี่ย ลมพัดมาปลิวพี่น้อง หงายหลังทวนเลย <laughs> ขาตั้งกล้อง กำลังเล็งๆ หาอยู่ครับ กำลังแบบว่ากำลังมองดูเบิ่งหลายๆ รุ่น แต่ว่ายังบ่ได้เอาไวๆ นี่นะครับผม ถือว่าสำคัญครับขาตั้งกล้อง เผื่อเวลาเราไปทำคลิปทำอะไรนี่แหละ นอกสถานที่นี่เนาะ อีก 2 นาทีก็ 15 นาทีแล้วครับ ขึ้นถนนมิตรภาพพี่น้อง ฮอด 15 นาทีบ่าวกวางก็หยุดทำการบันทึกคลิปนี้เลยพี่น้อง ขอบพระคุณทุกๆ การรับชมนะครับ ไม้กันสั่น ไม้เซลฟี่นี่สำคัญหมดเลยพี่น้อง ขาตั้งกล้อง พาวเวอร์แบงค์ในการชาร์จแบตเตอรี่ สายชาร์จ สายอะไรพวกนี้องค์ประกอบ เกี่ยวกับในการนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดไอ้ครีเอเตอร์ ถือว่าสำคัญครับ ทุกอย่างมันต้องมีการลงทุนนะพี่น้อง <laughs> มันอาจจะบ่ได้เห็นผลไวดอก แต่ว่ามันจะทำให้เราสะดวกในการทำคลิป ในเรื่องของการตัดต่อคลิปนี่ เราค่อยเอาไปฝึกปรือเอาทีหลังเนาะ ต้องหัดไปหัดตัดต่อคลิปเอา คลิปบ่าวกวางช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยแต่ตัดต่ออิหยังมากมายดอก บ่ได้ตัดต่อแบบเนียนเหมือนมืออาชีพหรอกพี่น้อง ขอให้ถ่ายรูปแล้วภาพบ่เบลอ อัดคลิปแล้วภาพคลิปนั้นไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีการละเมิดเนื้อหา ประมาณนี้ครับผม บ่มีการละเมิดเนื้อหาต่างๆ ก็สามารถเอามาลงได้ ตัดหัวตัดหางให้มันเนียบๆ จักหน่อยหนึ่ง บางครั้งนี่ก็อยากทำหน้าปกคลิปนี่นะ ปกคลิปหมายถึงเรียกคนเบิ่งก่อน หน้าปกคลิปเขาจะทำก่อนเนาะ ก็จุดสำคัญจุดไคลแม็กซ์ประมาณจัก 10 วิ 15 วิเนาะ เขาเจ้ามักเฮ็ดกันเนาะครับผม เป็นภาพปก จักหน่อยหนึ่งก็ตัดเข้าไปสู่เนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับผม แล้วพอเบิ่งจบแล้ว บัดนี้มีระฆังพร้อมดังเต้งเด้งเด้งเด้ง บ่าวกวางเฮ็ดอยู่ เขาว่า เออ คลิปนี้จบแล้ว ว่าบ่าวกวางเห็นยูทูบเบอร์ที่แบบเพิ่น เขาเรียกว่าแบบเก่งแล้ว เก่งในเรื่องการตัดต่อนะ บ่าวกวาง อันนั้นในเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้เราให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปก่อนพี่น้อง ให้ผ่านด่านแรกไปก่อนครับผม ในด่านเรื่องของการพัฒนาคลิปนี่ ไปว่ากันทีหลัง มันใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฉพาะหาคลิปแล้วก็ในการสร้างตัวตนนี่ก็ โอ้ ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ใช้เวลานานนะพี่น้องเนาะ บางท่านก็เป็นปีพี่น้อง ปีกว่าประมาณนี้ก็มีครับ บ่าวกวางก็ไปเรื่อยพี่น้อง เอา 15 นาทีแล้ว ขอบพระคุณมากๆ เด้อครับผม คลิปนี้ยาวโพด ขอบพระคุณทุกๆ พลังบวกครับผม กวางโฟกชาแนล ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ